เรามากินไข่ตัวตัวเล็กกับวาซาบิดูจะเผ็ดไหมตัวเล็กอืมได้อยู่อืมดีดีดีเลยอืมใช้ได้แจ่มเลยอืมอืมอืมน้ำตาแตกเลยอืมอืมอืมใช้ได้อร่อยเข้ากันแต่กินผักอันนี้แล้วกินเบียร์ไม่อร่อยเลยมันซ่า <laughs> แต่กินไข่เนี่ยกับวาซาบิเข้ากันอร่อยลองแล้วใช้ได้